มันนะครับในยกที่ห้าแต่นครสิทธิ์ลมหนาวครับเสมอกับไทยยนต์วิสุทธิ์เจริญยนต์ไปส่วนแสงจันทร์สิทธิ์เสเนตรเอาชนะน็อกร็อกอีสานปอสมิงดำในยกที่สามครับ
ครับก็ย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ และคู่นี้ครับชมกันเต็มๆครับ คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ของเราครับ เป็นประจำครับทุกวันพฤหัสบดีครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครับถ่ายทอดสดสองชั่วโมงเต็มๆครับ สัปดาห์หน้านี่ก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่พิรมครับ พิรมเจริญแพทย์ครับ ก็คู่ มีคู่เอกของรายการครับโจโฉเมืองพระบาทนะครับ เจอกับโจโจโฉทอพรานสี่สิบเก้าแล้วก็ปานเทพทอพรานสี่สิบเก้าเจอกับณเดชน์ตอหลักสองวุฒิชัยลูกบ้านใหญ่เจอกับแสนแสบครัวไพเราะระยองนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับมาวินออมีคุณแก้มือกับสลาตันโตโยต้าระยองครับ
อ่าใช่โจโจ้ เมืองพระบาทหรือโจโจ้สำนักบกนะคนเดียวกัน
ครับผม
นะครับสนุกแน่นอนครับสัปดาห์หน้าติดตามกันได้เลย เอาละครับมาชมกันต่อครับคู่นี้ เป็นคู่ที่ห้าของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ
ครับ
ระหว่างยอดโบวี่สอรุ่งเจริญกิจครับพบกับติ่งเพชรววุฒิชัย เอาละเอาโหยแม่ใช้ความยาวเป็นประโยชน์หน่อยครับ สำหรับติ่งเพชร เข้าปล้ำวงใน แยกออกมาครับ เดินหน้าเข้าหากับยอดโบวี่ โอ้โหตีเข่าขวาครับ สู้เข่ากันอยู่ เด้งตีโอ้โหเอาละตีเป็นชุดแล้วได้ทีแล้วครับ ดันเข้าเชือกตีครับติ่งเพชร เด็กดื้อต้องตี ตีเข้าไปอีกทีหนึ่งได้หลายชุดแล้ว แต่จะไล่แขนยังไล่ไม่ได้ครับโอ้โหแล้วดูครับ ได้เปรียบตรงตัวใหญ่ด้วยครับ
ครับ
สำหรับติ่งเพชร ยอดวีเดิน
โอ้ แม่พยายามจ้วงหมัดเข้าไปครับยังหลบได้ทันครับ
นี่ถ้าฟิตหน้าท้องไม่ดีนี่จุกนะฮะ
ใช่
มีสู้เข่า ขวางหน้าไว้ครับไม่ได้เราคีบดีกว่า โอ้ดูครับจับติดจริงๆ
โอ้โหยอดโบวี่ครับตีอีกทีหนึ่ง
ยอดโบวี่นี่ เข้าในแล้วเสียเปรียบเลย
ครับ
นะติ่งเพชรแกใหญ่ครับ
โอ้สูงยาวครับโอ้ย แม่ติ่งเพชร ยอดโบวี่ตีคืน
เอาเอาจะสอดขึ้นไป ตีอีกทีหนึ่ง เอาหักมาโอ้โหครับหมดยกแรกครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ ว่ากันต่อเตะขวาเข้าไปเอา เริ่มเห็นผลแล้วครับ โอ้แต่จับติดแล้วดูมาเป็นชุดเลยเข่าของติ่งเพชร ทั้งซ้ายทั้งขวาตีหมดแล้วครับตีเข่าซ้ายอีกที ขวาอีกที ยอดโบวี่พยายามแทงหน้าขา ครับออกมาว่ากันต่อครับ
ยังเดินเข้าหาครับยอดโบวี่แม่แต่เดินเข้าไปโดนครับ เข่าของทางด้านติ่งเพชรอ้าวยังมีสู้มีโต้มีเถียงครับ อ้าวโดนไปอีกหนึ่งดอกครับยังไงยอดโบวี่โอ้โหพยายามจะพลิกครับ อ่า ยังขยับเดินเข้าหาโดนแข้งครับปั๊บแต่ยังมีโต้ครับมีหมัดด้วยเอาละครับวงใน แม่รูปร่างเขาเสียเปรียบอยู่แล้วครับยอดโบวี่ แม่พยายามตีครับแม่ดันเข้าไปที่มุมเลยครับโอ้โห ติ่งเพชรนี่แม่ ได้เปรียบช่วงแล้วยังความแข็งแกร่งครับพยายามจะพลิกครับทางด้านของ ยอดโบวี่ แม่ พลิกลูกนี้แม่ยังโอ้โห
เอาละครับ ดูครับ ตีเข้าไปแม่ดูใน วงในของทางด้านติ่งเพชรนี่ ได้เปรียบเยอะเลยครับพี่แป๊ะ
ครับ
เอาว่าต่อครับเดินต่อ ยอดโบวี่สาดแข้งโอ้ยโดนหมัด นี่แหละครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน ยอดโบวี่ได้ลูกหนักครับ แต่ในดูครับพี่แป๊ะ
ครับ
รับเหมาเลยครับติ่งเพชร ตีได้ทั้งคืน พวกนี้รู้ผลครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับต้องคืนนี้แหละครับ <laughs> รู้ผล เดินเข้าไปอีกทีหนึ่งเข่ากับเข่า อ้าวดูดู อ่า โอ้โหเดินเข้าไปก็โดนถีบครับลูกนี้ เข้าไปใหม่ครับยอดโบวี่ แม่เด้งตีครับยอดโบวี่ติ่งเพชร แม่ก็ดันเข้าเชือกครับแม่แต่ยังพลิกมาได้ครับยอดโบวี่ เดินต่อครับยอดโบวี่โว้ยแลกแข้งกันครับหมดยกที่สองครับ
ครับยกที่สามเดี๋ยวมาว่ากันต่อ
แม่ยังเดินครับยอดโบวี่ เอ้าแม่หักทางด้านของติ่งเพชรล้มลงไป
นี่ครับเสริมหมัดมาแล้ว
โอ้
พักไปเมื่อสักครู่ไปเอาหมัดมาจากบ้านแล้วครับ
แม่ ครับผม
เห็นช่องทางทำกินแล้วครับยอดโบวี่ แม่ดูโดนจับในนี่เสียเปรียบทันที แยกออกมาใหม่ครับ ยังเดินต่อในยอดโบวี่ครับพี่แป๊ะ
ครับโอ้โหโดนแข้งดักไว้ครับ เอาแล้วครับมีเฮแล้วครับเสียงมาแล้ว
เอาเอาดันมาตีได้ไหมยอดโบวี่โอ้โหแต่ดูครับจังหวะเด้งเนี่ย
เอาแล้วครับแม่ตอนนี้ เสียงเฮจะช่วยได้หรือเปล่าโอ้ยพยายามถีบสกัดนี่แหละครับเฮมาแล้วฮาอยู่ไหน
โอ้โหแต่โดนโอ้โหแต่ลูกนี้ครับ แม่พลิกเหลี่ยมนี้ใช้ได้เลยครับยอดโบวี่ หมุนมาแล้วเสียบครับแข้งขวาสาดยาวๆมา
อ้าวอ้าวยังไง โอ้โหแม่ตัวเล็กกว่าแต่แข็งแกร่งครับโอ้โห
โดนเยอะก็จริงนะแต่ไม่ออกอาการยุบครับ
ครับ อุ้ยเข้าไปก็มีหมัดครับหน้าหงายเลยครับทางด้านติ่งเพชร
นี่ครับในเนี่ยเสียเปรียบแน่ๆครับแต่โดนที่ว่าจะยุบหรือไม่ยุบ
โอ้โหแม่มี โอ้โห
โดนแล้วไม่ออกอาการเดินต่อเตะขวาไม่โดนโอ้โห โดนมาสวนมา ติ่งเพชรว่าไงตีได้ไหม เอาละครับทีมงาน ทีมงานของทางด้านยอดบวีสั่งให้เดินแล้วครับ
ครับ เด้งตีครับแม่ตีกันคนละทีครับ ผัดกันครับ ตีอีกทีหนึ่งติ่งเพชรยอดโบวี่ตีคืนติ่งเพชรตีอีกครั้งหนึ่งยอดโบวี่
เอามาใหม่ โอ้พี่แป๊ะดูครับคนละทีเลยครับ
ครับ
โดนมาสาดขวาดูครับคนละทีแลกกันแล้ว จับได้ตีอีกที โอ้โหความมันครับกำลังมาครับพี่แป๊ะ
โอ้โหอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับต้องดูครับ เอาแม่พลาดครับโดนลงโทษทันทีเลยครับยอดโบวี่ พลาดจังหวะนี้ครับติ่งเพชรไม่ปล่อยครับเอา โอ้โห
มาใหม่โอ้เดินทุกยกเลยครับยอดโบวี่
แม่จังหวะนี้ครับ หักได้ครับยังไงต่อ โอ้ยหมดยกที่สามครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับยกที่สี่
เอาละยกที่สี่มาแล้วครับสู้กันต่อ โอ้โหเดินหน้าเลยครับยอดโบวี่เสียบโอ้โหเข้าเชือก
โอ้ แม่ชัดเจนครับลูกนี้ยอดโบวี่พลิกแล้วแทงครับ
โชว์ความแข็งแรงด้วยครับ
โอ้ยวางแข้งครับมีโต้ครับ เอาแล้วครับมันแล้วครับตอนนี้ทั้งสองฝ่ายครับส่งเสียงกันแล้ว
ตีคนละที่ใครจะแน่กว่ากันเอาตีโอ้โหดอกนี้ได้บ้างแล้วครับติ่งเพชร โอ้โห เดินต่อสี่ยกเดินตลอดนะยอดโบวี่นะ
ครับ โอ้โหแม่ ต่างคนต่างเฮแล้วครับ
ติ่งเพชรก็ตีลูกเดียวเหมือนกัน
เดินต่อครับยอดโบวี่วางแข้งมีโต้กลับมา หัก
เอาบิดยังไงโอ้โหยังครับ ดูลูกดักของยอดโบวี่ครับพี่แป๊ะ แต่ติ่งเพชรไม่สนนะตีเป็นชุดเลยครับ โอ้โหดูครับหัวใจนักสู้ คุณผู้ชมสู้กันต่อหลบได้ แม่อยู่ค่ายหลบลูกมะนาวเป็นร้อยลูกครับ
เอา
ตีสู้กันอยู่ จึกเข้าไปจึกเข้าไปอีกทีติ่งเพชร
เอาละครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับตอนนี้เอาแม่ วางแข้งมีเข่าโต้ครับ
มาแล้วดันลูกนี้ใครอยู่ล่างเสียบไม่เสียบ กรรมการต้องแยกออกมาครับ โอ้ตอนนี้ยังดูไม่ออกครับมาอีกแล้วครับ โอ้โหมันจริงๆ ตีเข่าซ้ายครับยอดบวีเบียดบทเข้าไปตีอีกทีหนึ่ง จังหวะเข่า ดูครับ โอ้โหอาศัยใหญ่นะครับติ่งเพชรตอนนี้
แม่ครับต้องดูครับ
เอ้าโดนแข้งขวายอดบวี ดูครับในในยังไงยอดบวีสู้ไม่สู้ โอ้ทีมงานมั่นใจเลยครับทีมงานของติ่งเพชร ยังกัดฟันเดินต่อตี โอ้โหดูครับแกขย่มเข้าเชือกเลยครับ
ครับ
ยิ่งสู้ ทางด้านติ่งเพชรยิ่งดูดีครับ โอ้โห อย่างที่บอกครับจับในติ่งเพชรนี่รอรับประทานครับ โอ้โหใหญ่จริงๆ
ครับ ยังสู้กันไม่หยุดเลยครับเอาเอาจังหวะนี้ครับติ่งเพชรโอ้โห
โอ้โหมาเป็นเซตเลยครับ
ครับ
ลูกขยันนี่พ่อแม่สบาย สบายไม่สบายเดี๋ยวรู้ครับยังไม่จบ
ครับ
มีโอกาสอยู่ครับสำหรับทางด้านยอดโบวี่ครับ เดินต่อแข้งขวา
โอ้ พลิกแม่หมดยกที่สี่ครับ
เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อยกสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ ยอดโบวี่กางเกงแดงติ่งเพชรกางเกงน้ำเงิน มาถึงก็ใส่กันเลย ตีอีกแล้วครับติ่งเพชร โอ้จังหวะขย่มดันเข้าเชือกนี่ทำได้ดี อาศัยความใหญ่เตะขวา เอาบิดมาโอ้โหลูกนี้ครับยอดโบวี่ หักมาเสียบ แต่สุดท้ายครับตัวเอง แม่ล้มไปที่เชือกครับเอาใหม่ครับ สู้ต่อทีไว้ก่อนครับ โอ้โหแลกกันทีต่อที ใครอยู่ใครมาบิดมาโอ้โหแล้วเททิ้งครับลูกนี้ แม่ อาศัยลูกแข็งแรงครับ อ้าวเหมือนกระจับจะหลุด อ้าวสู้ต่อ ไม่หลุดครับแค่เคลื่อนครับคุณผู้ชม โบกมือไม่เข้าแล้วครับทีมงานของยอดโบวี่ซ้ายไม่โดนตี อ้าวบิดมาเสียบอีกที โอ้โหชี้โบกชี้โบกครับตอนนี้ ยอดโบวี่ขอให้ตีแข้งซ้าย ขวาไม่โดนโดนขวาโอ้ จะเอาครับเอาให้ขาด ตีสู้กันอยู่ หมดจะไปตีลูกนี้ครับติ่งเพชร สู้จนเฮือกสุดท้ายครับ นี่เป็น เอาละครับมั่นใจทั้งคู่แล้วครับ โบกไม่ให้เข้า โอ้โหจะออกไหนครับเดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวรู้ครับ ออกหน้าไหนครับ โอ้โหจะออกยอดโบวี่หรือออกติ่งเพชร อีกอึดใจเดียวครับคุณผู้ชมครับ สู้กันได้สนุกตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสุดท้าย กรรมการสับมือให้ชกครับแต่ทั้งคู่ไม่เอาแล้ว นับถอยหลังแล้วครับ เอาแล้วครับ มวยตัวเล็กอย่างยอดโบวี่หรือมวยตัวใหญ่อย่างติ่งเพชรครับใครจะเข้าวิน ใกล้ความเป็นจริงแล้วเดี๋ยวทราบผลครับอดใจรอสักครู่ โอ้โห โบกมือก็ไม่เข้าแล้วครับ หมดยกสุดท้าย โอ้โหมั่นใจแล้วมั่นใจแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวรู้ผลครับกรรมการรวบรวมคะแนน ออกไหนเดี๋ยวรู้ครับ คู่สุดท้ายของรายการ ก่อนที่จะส่งคุณผู้ชมเข้านอนครับออก ออกแดงโอ้โห ยอดโบวี่สอรุ่งกิจสอรุ่งเจริญกิจนะครับเอาชนะคะแนนติ่งเพชรวอวิทิชัยไป